จากกรณีที่หมอปลา นายจิรพันธ์เพชรขาว มือปราบสัมภเวสี ได้โพสต์เฟซบุ๊กข้อความระบุว่า คนสามประเภทที่ไม่ควรลืมในชีวิต คนที่ช่วยเราในยามลำบาก คนที่เดินจากเรายามลำบาก และคนที่ทำให้เราตกสถานการณ์ลำบาก ในวันที่เราแย่ มิตรแท้จะปรากฏตัว ตอนลำบากเรามีใคร ตอนสบายอย่าคิดไปหลงคนอื่น ให้ขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต เรื่องดีๆ บางครั้งสอนเราไม่ได้ แต่เรื่องร้ายๆ บางครั้งสอนเราได้เสมอ มีความสุขกับวันหยุดเกือบยาวนะเพื่อนๆ รักษาสุขภาพกันด้วยนะ เพื่อนแท้คนหนึ่งมีค่ากว่าญาติหมื่นคน หมอปลาได้กล่าวไว้ ทั้งนี้ก็ได้โพสต์รูปคู่กับคุณน้ำฟ้า และคุณน้ำฟ้าก็ได้มีโพสต์ในเฟซบุ๊กเช่นกัน ข้อความระบุว่า น้ำตาเป็นคำพูดที่แทนความรู้สึกได้ดีที่สุด บางทีเสียความรู้สึกมาก จนไม่อยากจะพูด หนูคิดถึงหมอปลาที่สุด กอดหนูหน่อย ล่าสุด เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 63 ที่ผ่านมา คุณน้ำฟ้า ภรรยาของหมอปลา ก็ได้เผยว่า วันนี้ได้เจอลุงพลแล้ว เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ลุงพลมาหาที่รีสอร์ท ได้เคลียร์ใจกันแล้วไปในระดับหนึ่ง ความสัมพันธ์ยังอยู่ในระดับดี แต่คงไม่ 100% เพราะความรู้สึกเหมือนโดนทำร้าย ความรู้สึกดีขึ้น ต้องให้เวลา ให้โอกาสตัวเองทำใจ เพราะเหมือนคนโดนทิ้งแล้วเคว้ง ถ้าจะให้ดีเหมือนเดิม ก็คงจะดูเหมือนว่าแกล้งทำ เพราะเราไม่ใช่นักแสดง และหมอปลาก็ได้ตามมาที่บ้านกกอก ยอมรับว่าดีใจมาก หมอปลาเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของชีวิตแล้ว อยากฝากให้ทุกคนที่ติดตามข่าว ยอมรับว่าต้นกับลุงพลได้เคลียร์ใจกันแล้ว แต่ยังไม่ 100% และยอมถอยให้กันแล้ว ทางด้านป้าแตนก็ได้กล่าวว่า เรื่องผิดนัดอาจจะเป็นการสื่อสารกันผิด ความเข้าใจคงต่างกัน ยอมรับว่าตนผิดเองที่ไม่ได้โทรศัพท์ไปบอกพี่น้ำฟ้า ว่าจะเอาของไปให้หลานที่กรุงเทพ ตนอยากจะขอโทษ ผิดที่ลุงกับป้าเองที่ไม่ได้สื่อสารกันตรงๆ ขณะที่พี่น้ำฟ้าร้องไห้ ตนเห็นหลังจากขับรถไปกรุงเทพกับลุงพล จึงบอกลุงว่าพี่น้ำฟ้าร้องไห้แล้ว ตนก็กังวลใจ เมื่อทำธุระที่กรุงเทพเสร็จก็รีบกลับมายังบ้านกกอก และขอให้พี่น้ำฟ้ายังอยู่ ลุงพลจึงรีบขับรถมาเคลียร์ปัญหาที่ค้างคาใจกันอยู่ อยากจะมาคุย อยากขอโทษ เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เรื่องนี้จึงเป็นบทเรียนสอนให้เรารู้ว่า ถ้าเรานัดกับใครแล้ว เราจะไปไหน ต้องบอกคนที่เรานัดก่อน ลุงกับป้าเป็นชาวบ้าน คิดว่าพี่น้ำฟ้าคงจะเข้าใจ และในวันที่ 9 ธันวาคม 63 หมอปลากับผู้ใหญ่บ้าน จะเดินทางไปถามความคืบหน้า คดีของน้องชมพู่กับผู้การจังหวัดมุกดาหาร ยืนยันว่าตนกับลุงพลไปอยู่แล้ว เพราะอยากจะรู้ว่าความคืบหน้าของคดีได้ไปถึงไหนแล้ว ทางด้านลุงพล นายชัยพลวิภา ได้เดินทางไปยังบ้านของนายนิ่มเงินงาม ผู้ใหญ่บ้านกกอก โดยมีภรรยาผู้ใหญ่บ้านมาร่วมนั่งพูดคุยกันด้วย โดยลุงพลได้พูดคุยเคลียร์ใจเรื่องที่เข้าใจผิดกัน และประเด็นเงินบริจาคสร้างศาลาวัดภูหลวง และเงินค่าแรงของช่างก่อสร้าง ที่ชาวเน็ตโซเชียลได้ตั้งข้อสงสัยว่า ลุงพลเอาเงินไปไหน ได้จ่ายค่าแรงให้ชาวบ้านแล้วหรือยัง และในขณะเดียวกันนั้น ลุงพลก็ได้แสดงเอกสารรายรับรายจ่ายที่ได้ซื้อวัสดุอุปกรณ์ให้ผู้ใหญ่บ้าน และยูทูบเบอร์ได้ตรวจสอบดู และเอาเงินค่าจ้าง 30,900 บาท บางคนไม่เอาค่าแรง และมีชาวบ้านที่ร่วมก่อสร้าง 10 คน ขอรับเงินค่าจ้าง จึงเอาเงินส่วนนี้มาให้ ส่วนค่าแรงของชาวบ้านที่ไม่เอาเงินค่าแรงนั้น ที่เหลืออยู่ 27,900 บาท ก็จะบริจาคให้วัดต่อไป และในขณะเดียวกัน ลุงพลและผู้ใหญ่บ้าน เคลียร์ใจกันตรงทุกประเด็นที่ค้างคาใจกันแล้ว และได้พูดคุยกันแล้วนั้น หลังจากนั้น ลุงพลและผู้ใหญ่บ้านก็ได้จับมือกัน โดยลุงพลได้เชิญชวนผู้ใหญ่บ้าน และภรรยาผู้ใหญ่บ้าน ไปร่วมงานบวงสรวงที่ศาลหน้าบ้าน ในวันที่ 10 ธันวาคม 63 ซึ่งผู้ใหญ่บ้านบอกว่า ถ้ามีเวลาว่างจะไปร่วมงานด้วย และหลังจากนั้นลุงพลบอกว่า ทุกคนต่างมีความคิดของตัวเอง จะทำอะไรถูกใจทุกคนคงเป็นไปไม่ได้ ตนกับผู้ใหญ่บ้านยังอยู่ร่วมกันได้ ปกติไม่มีปัญหา ทุกวันนี้ตนเป็นบุคคลสาธารณะไปแล้ว จึงมีคนสนใจติดตามเรื่องราวในชีวิต จนกระทั่งมีคนโจมตีผู้ใหญ่บ้าน จึงขอบอกว่าเป็นความคิดของชาวโซเชียลเอง ทั้งนี้ลุงพลก็ได้ชี้แจง เรื่องที่มีเพจตั้งข้อสังเกตว่า สองสามีภรรยาที่ใจบุญ สร้างบ้านให้ฟรีๆจำนวน 300,000 บาท จะมาขอเงินคืนนั้น ตนขอยืนยันว่า ทั้งคู่ไม่ได้มาขอเงินคืน แต่มีช่วงที่เขาไม่สบาย แลกเปลี่ยนสกุลเงินตราไม่ทัน จึงขอความช่วยเหลือ ตนกับป้าแต๋นจึงช่วยเหลือไปจำนวนหนึ่ง ส่วนค่าสร้างบ้าน คนใจบุญบอกว่า หมดเงินไปประมาณ 300,000 บาท ขณะที่ในโลกออนไลน์ได้ตั้งข้อสังเกตว่า ญาติญาติไม่อยากให้ปิดคดี เพราะกลัวเงินบริจาคหาย ลุงพลชี้แจงว่า เรื่องคดีของน้องชมพู่กับเงินบริจาคนั้นไม่เกี่ยวกันเลย เพราะที่ตนเปิดบัญชีบริจาคเงิน เพื่อนำไปทำบุญ สร้างศาลาวัด และค่าใช้จ่ายทั้งหมด สามารถตรวจสอบได้ โปร่งใสไม่มีทางสูญหาย และตนก็ได้ปิดบัญชีนั้นไปแล้ว นอกจากนี้ลุงพลก็อยากฝากถึงแฟนๆว่า วันนี้ชีวิตเปลี่ยนไปจากลุงพลคนเดิม มีหลายๆคนบอกว่า ทุกวันนี้ลุงพลเป็นคนลืมตัวไปแล้ว ไปไหนต้องมีคนติดตาม จริงๆแล้ว ตนก็อยากเป็นคนธรรมดา แต่มีคนมามอบดอกไม้ให้ มาขอถ่ายรูป เกาะติดชีวิต ขอทำช่อง YouTube ลุงพลก็ไม่อยากจะขัดใจ ทำก็ทำ ถ้าไม่ผิดกฎหมายก็ทำได้ แต่บางครั้งอยากจะขอความร่วมมือ เวลาส่วนตัวมันได้หายไปหมด อยากจะฝากถึงยูทูบเบอร์ทุกช่อง ถ้าอยากจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ถ้าเตือนก็ให้ช่วยกัน ตนไม่ใช่ผู้มีอิทธิพล พยายามที่จะปล่อยวางทุกเรื่องให้หมด
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ